That I'm at an all time.
นะครับผมนะก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมรบกวนช่วยกด Subscribe Channel The Boy Games นะฮะ มีตัว S โคตรเท่นะฮะก็ <laughs> นะก็สำหรับ Channel นี้นะฮะก็ทำเกี่ยวกับ Minecraft Pocket Edition นะในการสอนสร้างหรือว่า สอน trick ต่างๆ นั่นเองนะครับผมนะฮะเอานะครับผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะฮะซึ่งในวันนี้นะฮะผมจะมารีวิว add-on นะครับผมนะเป็น add-on เกี่ยวกับ Entity 303 นั่นเองนะฮะก็ซึ่ง Entity 303 เนี่ยก็เป็นประเด็นของ Minecraft Pocket Edition พอสมควรเลยนะฮะหรือ Minecraft บน PC ก็ตามนะฮะก็ ซึ่งในวันนี้นะฮะมันไม่ใช่แบบมาเป็นตัวแบบคล้ายๆเหมือนเรานะรอบนี้นะฮะมันมาเป็นบอสเลยนั่นเองนะเป็นบอส Wither นะฮะในการสร้างของมันนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะก็เรามาลองดูกันนะฮะว่ามันจะเกิดยังไงนะฮะ อุ้ยโทษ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  นะฮะซึ่งหัวนี่ก็จะเป็นหัวของ Entity เลยนะโอเคนะฮะแล้วก็เวลาวางปุ๊บนะฮะโลกก็จะค้ำขึ้นนะฮะแต่มันไม่มืดอ่ะนะฮะก็จะทำการแบบจะมืดก็ไม่มืดนะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมนะฮะก็ซึ่งมันจะไม่สามารถที่จะโจมตีอะไรได้นะครับผมนะฮะเอาง่ายเลยนะฮะแม่งตีได้แค่เรานะแม่งสู้ได้แค่เรานะฮะซึ่งมันจะปล่อยพลังใส่เราคนเดียวเท่านั้นนะหรือ player ต่างๆนะครับผมนะก็ ดูเองนะดูดิ ดูดิ แม่งมึงฆ่าแต่กูมึงเลงแต่กูเลยนี่หว่าดูดินะฮะ โอ้โหนะฮะดู ซึ่งเวลายิงมานะก็เป็นหัวของ Entity 303 นั่นแหละนะฮะก็ ซึ่งความแรงของมันนะ ก็แรงอยู่นะสำหรับการติดพิษก็เหมือนกับ Wither หมดเลยนะแต่ร่างกายของมันจะตัวใหญ่กว่าของ Wither ไปประมาณเล็กน้อยนะฮะหรือว่าใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับผมนะก็สำหรับ add-on นี้นะฮะใครที่สนใจนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปเลยนะฮะก็สำหรับวันนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรแล้วฮะก็ใครที่เก่ง PVP นะก็สามารถที่จะเอามาสู้กับมันได้นะครับผมนะฮะเอาเล่นกันสนุกสนุกเนาะโอเคมาสู้กับมันนะฮะซึ่งอัตราการตายของมันเนี่ยฮะผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะตายยากหรือเปล่านะครับผมนะฮะก็ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะก็ไม่มีอะไรแล้วไงฝากกดไลค์หรือกด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อกำลังใจให้ผมคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะบ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบาย
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผม